เอ็ดดี้ นายทำอะไรของนาย
แล้วมันดูเหมือนอะไรล่ะ ไอ้นี่มันเอาแต่ล้อเลียนฉันน่ะไอ้อ้วนเสสวะอย่างฉันเกิดมาก็รกโลกกูอยากจะอ้วก ด่าฉันไอ้อ้วนบอกว่าคนอย่างฉันไม่น่าเกิดมาหน้าตาทุเรศขนาดแม่ยังไม่รัก แต่บางทีมันอาจจะพูดถูกกูอาจจะเป็นแค่ไอ้เหี้ยอ้วนใส่สวะ แต่รู้อะไรมาฮะ มันไม่สำคัญเลยว่ามึงจะฉลาด หรือว่าโง่ หน้าตาน่าเกลียดหรือว่าสวย เพราะตอนตายมันก็เหมือนกัน แล้วคนตายก็หัวเราะไม่ได้ ต่อจากนี้นะถ้าใครมาล้อเลียนฉันเองฉันจะเป่ากระบาลมัน แบบเนี้ย เอ็ดดี้ นายบ้าไปแล้วเหรอ กูว่าแล้วมึงก็ด้วยแกก็เหมือนมันเลยเจมส์ คือฉัน ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ ไม่ต้องพูดแล้วจะเข้าใจทุกอย่างลับหลังแกก็คงหัวเราะฉันมาตลอดเลยสิท่าฮะตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันฉันจะฆ่าแกด้วยเจมส์ นายรู้ไหมว่ามันเป็นยังไงเจมส์ฮะเวลาที่ถูกเกลียดหรือหาเรื่องโดนดูถูกเพราะแค่รูปร่างของตัวเองโดนหัวเราะถมถุยมาตลอดชีวิตอันน่ารังเกียจนี่ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ฉันวิ่งหนีทันทีหลังจากที่ฉันฆ่าหมา วิ่งหนีแบบไอ้ผู้หญิงขี้กลัวใช่หมานั่นน่ะฉันฆ่าเองแม่งสนุกชิบหายเลยไอ้ส้นตีนนั่นน่ะนะมันพยายามจะดึงกระสุนออกมาแต่สุดท้ายมันก็ตายตัวงอเป็นลูกบอลอยู่ดีอะ แล้วตอนมันจะมาหาฉันน่ะนะฉันยิงแม่งไปที่ขาเลยทีเนี้ยแม่งร้องหนักกว่าหมาอีก มันคงจะต้องประสบกับปัญหาชีวิตอันน่าเศร้าแน่ๆกับเขาแบบนั้นเวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยนายคิดว่าการฆ่าคนมันเป็นเรื่องปกติหรือไงอะเอ็ดดี้ ต้องมีคนช่วยนายแล้ว อย่าทำตัวเป็นพ่อพระหน่อยเลยเจมส์ฮะ เพราะเหมืองนี้มันก็เรียกหานายเหมือนกันนายกับฉันเนี่ยเอาจริงๆมันก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนั่นแหละเราไม่ได้ปกติเหมือนคนทั่วไป ยังไม่รู้อีกเหรอ มาสนุกกันดีกว่า
Eddie เอ็ดดี้ เราฆ่าคน อีกแล้วเหรอ ฆ่าคน อีกแล้ว แมรี่ คุณตายไปเมื่อ3 ปีก่อนแล้วจริงๆเหรอ?